รักษาลมหายใจไว้ รักษาความสงบ ด้วยลมหายใจ ครูซอ เข้าสมาธิลึกเลยนะคะ สบายดีไหมคะ
ไม่ค่อยสบายครับ แล้ว คุณล่ะ
ตามอัตภาพค่ะ ลมหายใจ คือเพื่อน ลมหายใจคือชีวิต ลมหายใจเป็นเพื่อนคนแรก และลมหายใจเป็นเพื่อนคนสุดท้าย
ผม กับชไมพร เรารักกันมานานแล้ว
งั้นฉันก็ ส่วนเกินสินะ